ละครสั้นเรื่องแฟนฉันมีชู้ ไปหาเพื่อนดีกว่า คุณฉันไปหาเพื่อนก่อนนะ เฮ้วันนี้ไปหา วันนี้ไปหา ไผ่ไปหามีนดีกว่า เฮ้ยไปหาไผ่ดีกว่า มันไม่ไปลืมชื่อเพื่อนไปหาข้าวหอมดีกว่า วันนี้ไปเล่นกับข้าวหอม ความจริงก็ไปหาปกตินั่นแหละไม่ได้ไปเล่นกับข้าวหอมหรอก ใส่เสื้อกัน ตัวไหนดีนะ
ขอบคุณครับ สวัสดีสลาครับ
เพลงนี้ก็จะมาเห็นการพัฒนา อย่างแรกที่ชัดก็คือวิธีการออกเสียง แต่ว่าแรกๆเพลงแรกๆมันมีอาการ ออกเสียงไม่ไม่สมกับเป็นหมอลำที่ได้ทักไป
อ้าวไหนดีนะตัวไหนดี
บ่ค่อยได้ยิน
ตัวนี้ดีกว่า ชุดสีเนี้ยแหละเหมาะกับการไปหาข้าวหอม
เพราะหมอลำคนต้องสุดก่อน วันนี้จ้าจ๋าได้รับการพัฒนาตรงนั้นมาดี ทำให้ฟัง
ข้าวหอมอยู่แถวๆบ้าน
เสียงละเอียดดี ภาพรวมคือดีในแง่ของเสียง เสียงดี ถ้าจะมีจุดอ่อนอยู่บ้างก็คือมันยังมีอาการ อีสาน
แฮ่ไปหาข้าวหอมดีกว่า
เล็กๆก็ไปพัฒนาต่อไปแต่สิ่งที่อยากเห็นทีนี้ในนามคนดูก็ก็ต้องการ
ผมปลิวสวยเชียวเลยนะฉันเนี่ย
การร้องเสน่ห์ในการสื่อสาร
มาแล้วจ้าข้าวหอมอ้าวมาแล้วเหรอ จ้า
บางทีมันอาจจะมาช่วยลำเลียงความเพราะของเสียงมากขึ้นก็ได้ ก็จะเป็นการพัฒนาต่อไป
สวัสดีข้าวหอม ข้าวหอมวันนี้คือแบบ <coughs> โอ๊ยแกเป็นไรเนี่ย โอ้ยชิก็ไอนิดหน่อยอ่ะ โอเคเดี๋ยวฉันจะไปทำงานสวนละฟาร์มแล้วนะเออเดี๋ยวตอนเย็นฉันมากลับมาหาแกนะบ๊ายบาย ไหนฉันขอกอดแกหน่อยสิ วันนี้มันอุ้ม ไหนแกกอดหน่อยกอดสักครั้งหนึ่ง ฉันมานะบ๊ายบาย ไปดีกว่าทำงานฟาร์ม
มอบคะแนน ให้ผู้ออกนำไปก่อน
ฉันกลับบ้านก่อน ไปเอารถใหญ่ไป
จ้าจ๋าครับผมแชมป์เก่าออกนำไปก่อนนะ คะแนนต่อไปขอดูจาก
แค่ถึง ก็คือหนึ่ง
ถ้าเป็นชื่อของจ้าจ๋าเธอคือแชมป์สมัยที่สี่ทันทีฮะ ถ้าเป็นชื่อของพี่ต๋องเสมอกัน
ให้ไปดีกว่า
คะแนนสุดท้ายจากพี่แอน จบวันนี้เดี๋ยวได้ลุ้นกันต่อไปนี่คือเสดอ มอบคะแนน ให้แก่
โอ้ขี่ช้าโอ๊ย
สี่
โอ๊ยชนตูดโอ๊ยชนตูดขอโทษค่ะขอโทษค่ะ โอ้ยขี่ไม่ดูตามาตาเรืองเลยดูคนนี้
เป็นยังไงพี่ต๋องในวันนี้ครับสวัสดีครับ
เห็นลักษณะสูงอะไรเหมือนแพ้ขาดจริงๆไม่ขาดเลย เพราะว่าเรื่องการร้องถือว่าร้องเพลงดีเลยครับตอนนี้ ต้นทุนคุณชอบต้นทุนและความแข็งแรง
แฮ่ก็ถึงแล้วขึ้นสะพานก่อน
และก็เป็นเสียงของตองเลยนะ ไม่เลียนแบบใครแล้วแล้วยิ่งฟังมันยิ่งเพราะอย่างที่พี่แอนบอกว่าถ้าถ้าให้ร้องต่อไปสักเพลงที่ห้านวดเสียงเข้าที่
เงี้ยแบบรถแดม
ความตื่นเต้นมันทำให้ตองยังออกเสียงแบบไม่เคย
นี่แหละจอดเลย
คือก่อนก็
นี่วันเสาร์
เขา
วันนี้วันนี้ไม่มีคนมาเพราะว่าต้องมาทำเราต้องมาทำงาน
เริ่มร้องเพลงจากไปได้ต่อ
อือหือต้องมาทำความสะอาด
และที่อยากให้ต่อจริงๆก็คือด้านฝีมือการ ทางด้านสัตวบาล อยากให้ตองได้ทำหน้าที่ให้สมบูรณ์แล้วก็ ลงมือเป็นฝ่ายวิชาการทางการเกษตร
แฮ่ไปดีกว่า
มันจะยิ่งทำให้แข็งแรงได้กุศลด้วยครับเอาใจช่วยนะครับ
เดี๋ยววันนี้ทางรายการมอบเงินทุนกำลังใจให้ สามพัน บาทครับผมพี่ต๋อง
เข้ามาเฝ้าหมู เย้ ยาย หงฟ้าไปแล้วถึงเวลาที่จะได้ไปหา
สนับสนุนโดย
ข้าว หอมปิดบ้านก่อน
เงินทุนในวงล้อจะเริ่มต้นที่ ห้าพัน ถึง ห้าหมื่น บาทสำหรับแชมป์สมัยที่ หนึ่งถึงเก้า แต่ถ้ารักษาแชมป์
แฮ่ใส่เสื้อตัวไหนดีนะ หล่อๆ